อาตมาจะให้โยมเห็นว่า อนิจจังคืออะไร กระดาษแผ่นนี้โยมเห็นไหม นี่กระดาษขาดโยมรู้ไหม เสื่อมใช่ไหม เนี่ยอนิจจัง เข้าใจไหม เรื่องหมูหมูนะ <laughs> เรื่องธรรมชาติง่ายๆเสื้อขาดนะ รถเสีย บ้านหลังคาผุรั่ว <laughs> อนิจจังเนี่ยของอนิจจัง กิริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อน หนาวเย็นหิวกระหายพระองค์เรียกมันว่ารูป เห็นนะ ดังนั้นรูปังอนิจจังรูปเที่ยงไหม ไม่เที่ยง นะ <coughs> สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงเนี่ยคือมันแปรเปลี่ยนไม่เที่ยง แล้วมันก็ไม่เที่ยงเรื่อยๆ การที่ไม่เที่ยงเรื่อยๆเนี่ยพระองค์เรียกว่า ทิฏฐสะอัญญถตังปัญญายติแปลว่าเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างปรากฏ รูปร่างมันเปลี่ยนแปลงตลอด เหมือนก้อนน้ำแข็ง มันคงที่ไหมไม่คงที่รูปร่างเปลี่ยนตลอดถูกต้องไหมพระองค์ก็บัญญัติลักษณะของธรรมธาตุนี้ขึ้นมานะ ดังนั้นธรรมธาตุนี้ มีการเสื่อม และเสื่อมเรื่อยๆก่อนจะเสื่อมเนี่ยมันต้องอะไร มันต้องเห็นอยู่ตั้งอยู่ มันจะเห็นมันจะตั้งอยู่เนี่ยมันต้องอะไรก่อน เกิดถูกต้องไหมเดิมไม่มีกระดาษกระดาษต้องเกิดมาก่อน จะมีนายกสมมุติว่าโยมชื่อนายก นะจะมีนายกนายกต้องเกิดก่อนใช่ไหม ถูกต้องไหม อันนี้แบบง่ายๆที่บางทีโยมอาจจะนึกไม่ออกหรอกแต่พอบอกเนี่ยรู้ตามได้ สิ่งนี้จึงเรียกว่าเกิดปรากฏ ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดปรากฏแล้วเสื่อมไหม เสื่อม เป็นความจริงที่โยมเห็นได้รู้ตามได้ถูกต้องไหมเสื่อมแล้วเสื่อมต่อไหม เสื่อมต่อไปเรื่อยๆ พระองค์จึงเรียกว่าอุปปาโทปัญญายติ เกิดปรากฏ 2. วโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ 3. ทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆใช่ไหม นี่คือ3คุณสมบัติของขันธ์ห้า รูปร่างกายที่นั่งอยู่นี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาคือลายแบ่งสามสุขทุกข์อทุกขมสุขไม่ทุกข์ไม่สุขสุขเคยมีไหม มีทุกข์เคยมีไหม เฉยๆมีไหม นี่สามอารมณ์ทุกคนที่นั่งอยู่มีหมด สัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง วิญญาณความรู้แจ้งหรือจิตของเรามีใช่ไหม ทุกคนมีในสิ่งที่พระเจ้าสอน ท่านสอนในสิ่งที่ เรามีเหมือนกับพระองค์